เป็นสมณะหรือไม่เป็นสมณะขึ้นอยู่กับการรู้หรือไม่รู้ผัสสะโดยในสีดูก่พิสุทษุทั้งหลายสมณะหรือพราม์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึง่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำศาสตร์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภาษะดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพรามเหล่านั้นมิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะมิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมตวิว่าเป็นพราม์ในหมู่พรามอีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้ไม่รู้เหล่านั้นจะทำให้แจ้งซึ่งประโยชนแห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราม ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในติตธรรมนี้หาได้ไหมตอนนี้ไปเป็นปฏิปปคในฝ่ายตรงข้ามดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพรามก็ตามเราใดเ่าหนึง่งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบตัติเครื่องทำศาส์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภัสษะดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราม์เหล่านั้นย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมติว่าเป็นพราม์ในหมู่พราม์อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้รู้ทั่วถึงเหล่านั้นย่อมทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพรามด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในติตธ,ธรรมนี้ได้โดยแท้ดังนี้แล